สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน ยังเป็นกระแสที่ลุกลามไม่หยุดเลยครับสำหรับอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดว่าจะย้ายออกจากแมนยูหลังล่าสุดไม่ได้เดินทางมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมปรีซีซั่นตามกำหนดโดยมีเหตุผลเรื่องของทางครอบครัวทำให้ข่าวลือการย้ายทีมเริ่มพูดกันหนาหูมากขึ้นแล้วล่าสุดทอดโบลี่เจ้าของคนใหม่ของเชลซีก็เติมเชื้อไฟให้มาร้อนแรงมากขึ้นหลังมีรายงานข่าวมาว่าสิงห์บลูให้ความสนใจนักเตะรายนี้จริงๆเพราะว่าเคยพูดไปกับจอร์จเมนเดสเอเย่นของนักเตะรายนี้มาแล้วดังนั้นลองไปวิเคราะห์กันนะครับว่ามีเหตุผลกลใดบ้างที่ ซี อาร์ เซเว่น จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กันครับ เริ่มจากเรื่องแรกทีมอยู่ต่างแดนไม่มีซุปตาย้ายทีมณตอนนี้การย้ายทีมของโรนัลโดก็เป็นเหมือนโดมิโนเหมือนกันครับเพราะไม่มีแค่เชลซีเท่านั้นที่ต้องการได้ตัวซุปเปอร์สตาร์รายนี้ยังมีบาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์แมงที่ให้ความสนใจอยากได้ตัวไปล่าตะข่ายเช่นเดียวกันแต่กระนั้นนะครับถ้าหากคุณจะซื้อโรนัลโดได้และต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้ไหวคุณต้องขายนักเตะตัวดังออกไปก่อนแต่ณตอนนี้บาเยิร์นก็ยังไม่ยอมปล่อยมือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ถึงแม้ตัวนักเตะจะย้ายออกไปก็ตามขณะที่เนย์ม่าร์ก็เหมือนว่าจะใช้ออปชั่นต่อสัญญากับปารีสต่อไปเท่ากับว่าถ้าสองคนนี้ไม่ย้ายก็แทบไม่มีช่องว่างกับโรนัลโดได้ย้ายออกไปเลยนี่มันยังรวมไปถึงเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ที่เคยแสดงความต้องการได้ตัวโรนัลโดตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาก็จะโดนสายสัมพันธ์ปีศาจแดงตัดหน้าไปซึ่งอย่างไรก็ตามปีนี้เรือใบสีฟ้าได้ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์หน้าเป้าโตโหดมาแล้วจึงไม่มีความจำเป็นต้องอยากได้ใครอีกดังนั้นจะเหลือก็เพียงสิงห์บลูที่ตามหาเหมือนกันครับหลังจากเพิ่งปล่อยโรเมลูลูกากูออกไปทำให้โรนัลโดจึงพอเหมาะพอเจาะดูจะ win-win ทั้งสองฝ่ายโรนัลโดก็ได้ไปเล่น ยู ซี แอล ตามต้องการพร้อมกับอยู่ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในขณะที่เชลซีก็จะการันตีเรื่องของการยิงประตูเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนขณะทีมแมนยูมีปัญหาอยากยิงในลีกไป สิบแปด ประตูดังนั้นเชื่อเถอะครับว่าสิงห์บลูอยากจะได้ใจจะขาดหากมีโอกาสเอาเข้ามาซึ่งนับตั้งแต่ที่ทอดโบลี่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีต่อจากโรมันอับรามวิชที่โดนคว่ำบาตรจากกรณีสงครามรัสเซียยูเครนจนต้องยอมจำใจอำลาตำแหน่งไปซึ่งโบลี่เองก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันครับเพราะว่ายังไม่มีใครซื้อเข้ามาเป็นชิ้นเป็นอันมีแต่จะเอาข่าวคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นชูกุนเดมัตไทเดลิกหรือริชาริซอนที่เคยมีข่าวก็ไม่ได้ใครมาสักคนดังนั้นพี่ทอดโบลี่ต้องโชว์ผลงานให้เห็นและผลงานชิ้นโบแดงคนนี้อาจจะเป็นโรนัลโดนี่แหละครับเพราะนอกจากคุณแสดงให้เห็นแล้วว่ามีเงินถุงเงินถังจริงก็ยังได้ใจแฟนบอลสิงห์ดูไปแน่ๆเพราะว่าต่อให้โรนัลโดจะอายุเยอะแต่ด้วยประสบการณ์บนเวทีลูกหนังอันโชกโชนมันจะเป็นประโยชน์ต่อทีมทั้งเรื่องผลงานและรายได้ที่เข้าสู่สโมสรส่วนบรรดานักเตะดาวรุ่งก็จะมีตัวอย่างชั้นยอดให้คอยซึมซับวิชาลูกหนังเพราะว่าค่าเฉลี่ยของนักเตะในทีมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีเศษๆเท่านั้นนั่นหมายความว่าจะได้ผู้นำในทีมไปอีกคนเลยแหละครับบวกกับกระแสข่าวที่ทอดโบลี่ได้มีการพูดคุยกับเมนเดสเอเย่นพิโด ยิ่งไม่ควรปล่อยให้เคสนี้หลุดลอยไปถ้าหากว่า Ronaldo ต้องการย้ายทีมจริงๆ โอกาสของทีมเชลซีก็ไม่ควรพลาดเลยแหละครับมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกยังไงก็ต้องอยากไปเล่นยูฟ่าอยู่แล้ว ซึ่งเชลซีก็สามารถคว้าโควต้านั้นได้หลังติด top four เมื่อปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังเคยมีดีกรีเป็นแชมป์ ยู ซี แอล เมื่อสองซีซั่นก่อนด้วย ดังนั้นโปรไฟล์แบบนี้เป็นสิ่งที่ ซี อาร์ เซเว่น ต้องการแน่ๆ และก็สิงห์บลูนะครับผมเป็นทีมที่มักมีแชมป์ติดมืออยู่ตลอด อาจจะมีบางซีซั่นที่พลาดถ้วยไปแต่ส่วนใหญ่ก็ได้ trophy มาเชยชม ดังนั้นด้วยอายุอานาม สามสิบเจ็ด ปีของพี่โดณตอนนี้นะครับมันจะใช้เวลาสร้างทีมรอความสำเร็จแบบแมนยูไนเต็ดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็พูดกันตามตรงว่าโอกาสคว้าแชมป์ปีหน้ายังไม่มีวี่แววเสริมตัวแบบโหดเลย ดังนั้นสโมสรเชลซีเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เหมาะสมกับ Ronaldo มากๆ เพราะยังได้เล่น ห้า ลีกใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดังใจหมายปองรวมถึงเม็ดเงินก็พร้อมจ่ายให้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็มีโอกาสเลยแหละครับที่แมนยูจะเสีย Ronaldo ให้กับเชลซีแต่ก็หวังภาวนาว่าให้เขามาเมืองไทยก่อนให้แฟนบอลแดนสยามได้สัมผัส Ronaldo ตัวเป็นๆอีกรอบ และหลังจากนั้นนะครับผม Ronaldo จะเลือกไปตามฝันที่ไหน ก็เชื่อว่าสาวกปีศาจแดงพร้อมยินดี แต่ก็คงเสียใจลึกๆ ที่ต้องเสียซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งที่พวกเขารักไปอีกรอบแล้ว และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแค ความคันเย็นขั้นสุด สดชื่นยาวนานตลอดวัน